ยิ่งเดทยิ่งปัง ทั่วโลกให้ความสนใจ หลังคู่นี้เลื่อนสถานะเป็นแฟนกันจริงๆ เป็นอีกหนึ่งคู่ที่ตอนนี้เปลี่ยนสถานะจากเพื่อนสนิทมาเป็นคนรู้ใจสำหรับคู่ของพระเอกหนุ่ม อีจงซอกและไอยูเอแถมยังได้รับความนิยมไปทั่วโลก ล่าสุดวันที่ สิบสี่ เดือนมีนาคมปีพุทธศักราช สองพันยี่สิบสาม มูลนิธิเกาหลีเพื่อการแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมระหว่างประเทศโคฟิส ได้ทำการสำรวจจัดอันดับศิลปินและนักแสดงเกาหลีที่ได้รับความนิยมสูงสุดแยกตามประเทศ ผลที่ออกมาคือ หลังจากที่มีการยืนยันว่าทั้งคู่คบกันกระแสความปังก็มากขึ้นเรื่อยๆไอยูและลีจางสุกเข้าสู่รายชื่อในฐานะบุคคลผู้ทรงอิทธิพลสองคนที่มีความเป็นเลิศในสาขาของตน ไอยูอยู่ในหมวดหมู่ ศิลปินทับกลุ่ม สร้างความประทับใจให้กับแฟนๆ คอมเมนต์มากมายที่พูดถึง ไม่ว่าจะเป็น ว้าวไอยูมีรายชื่อทั้งไอยูและลีจีอีอันน่าทึ่งมาก มีทั้งนักร้องไอยูและนักแสดงสาวลีจีอีอันอยู่ด้วย ไอยูช่างน่าทึ่งในฐานะศิลปินหญิงเดี่ยว ไอยูมันวิเศษมากที่เธออยู่ทั้งในกลุ่มนักร้องและนักแสดง